วันนี้คือวันที่ ยี่สิบสอง เดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ในการที่เราจะทำให้จิตเราพ้นทุกข์ได้ ในการสร้างกรรมดีด้วยปัญญา ผู้ที่มีกรรมดี มีความดีก็เรื่องของบุญ เรื่องของบุญเรื่องของกุศล เมื่อเราสร้างกรรมดีถ้ากันเราก็ละ กรรมชั่วไปในตัว บุญทุกอย่างเราก็พยายามทำ จิตเราก็เบิกบาน ผ่องใส เราทำกรรมดี ด้วยสติปัญญาด้วยนะไม่ใช่ด้วยความหลง ทำบุญและเสียสละก็เป็นการละความ เห็นแก่ตัวเรา เป็นทางเดินเพื่อปลุกใจของเราให้มีสติ เปิดทางหรือว่าแสงสว่างเกิดที่ใจ หรือพุทธะเกิดขึ้นที่ใจ นี่ก็ใช้สำนวนเหมือนกันพระพุทธเจ้าบอก มีศรัทธาในพระองค์แล้วพระองค์จะมาขโมยอัตตาของเราไปเนี่ย เราเป็นเจ้าของอัตตา ขโมยอัตตาไปก็เป็นอนัตตา คือความเห็นที่เปลี่ยนไป เราทั้งรู้ว่าเราเกิดขึ้นมา มันก็ต้องแก่ต้องเจ็บ ต้องตาย นี่รู้เราก็ได้ยินได้เห็นกัน แต่มันจะซึ้งเข้าไปในจิตเนี่ย มันก็ไม่เข้า ปัญญาไม่เกิด นี่ถ้าเราจะให้ปัญญาเกิดขึ้นมาเราก็ต้องมาฝึกสติ ดูเรื่องของทุกข์สมุทัยนิโรธมรรคฝึกสติ อย่างเรามาสวดมนต์ก็เป็นการเจริญพุทธานุสติ ธรรมานุสติหรือสังฆานุสติ เราระเลิกขึ้นมากับใจก็เบิกบาน ใน ความบริสุทธิ์ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เรานอบน้อมสวดด้วยความนอบน้อม นี่ก็เป็นเรื่องของการสร้างกรรมที่ดีทางกายทางวาจาใจ เมื่อเราทำกรรมดีมีปัญญาดี สมัยพุทธกาล นักบวชทั้งหลายก็เข้าใจอยู่ว่า บาปจะทำให้ใจร้อนบุญทำให้ใจเย็น แต่ไม่ทราบหนทางที่จะทำให้ สิ้นสุดของความทุกข์ หรือว่าทำความดี ด้วยปัญญาอย่างสูงสุด ยังไม่มีใครทราบ พระเจ้าก็ตรัสสอนว่าต้องเดินในทางศีล สมาธิและก็ปัญญา เป็นสิ่งสำคัญก็คืออริยมรรคมีองค์แปด อริยมรรคมีองค์แปดย่อมาก็เหลือสามคือศีลสมาธิปัญญา แต่ที่เรายังไม่เห็นในสัจธรรมนี่ก็เพราะตัว สติยังไม่ตั้งมั่น สมาธิก็ยังไม่เกิดปัญญาก็เลยไม่มี มีก็มีน้อย เราก็เห็นแล้วคนที่รู้จักเรา หรือผู้ที่เกิดมาก่อนตายไปก่อนคนที่เกิด ทีหลังตายก่อนก็มี เราก็เห็นอยู่แต่ว่า เรายังเห็นเป็นคนตายอยู่ ยังไม่เห็นว่าเป็นสักแต่ว่า ธาตุตามธรรมชาติ เห็นเป็นคนเห็นเป็นสัตว์อยู่ แล้วเราก็มาคิดพิจารณาคนมาจากไหนสัตว์มาจากไหน ก่อนที่จะโตมาขนาดนี้เมื่อก่อนมันก็ยังไม่โตเลย เรายังไม่มีอยู่ในท้องแม่ใช่ไหม ก็ค่อยๆเจริญเติบโตขึ้นมาจิตก็ว่าเป็นเราไปแล้ว เจ็บก็เป็นเราเจ็บแก่ก็เป็นเราแก่ตายก็เป็นเราตายเกิดก็เป็นเรา มีเกิดก็มีตาย ตรงนี้เองนะเห็นธรรมก็คือเห็นง่ายๆนี่แหละเห็นความจริง ว่าเป็นธรรมชาติ เกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไปแต่ไม่ใช่เรา นี่การเห็นธรรม ก็ต้องถึงพร้อมด้วยศีลสมาธิและก็ปัญญาที่จะ รวมกันเข้ามาเป็นมรรคสมังคี บางทีจะถามว่าเราจะรู้ได้อย่างไรล่ะเราเห็นธรรมรู้ธรรม ก็เหมือนง่ายๆนะคนยังไม่เคยมาที่วัดมับจันทร์นี่แหละ เดินทางมาจากทางใกล้ทางไกล ต่างประเทศในประเทศ ก็มองเห็นมาเห็นละ เห็นโบสถ์เห็นพระประธานเห็น เจดีย์เห็นต้น มหาโพธิ์ เห็นพระภิกษุสามเณรอยู่ที่นี่ร่มป่าไม้ร่มรื่น นี่เห็น แต่ก็ยังไม่ได้มาอยู่นานต้องกลับก่อน ยังมีธุระหน้าที่ การพิจารณาเห็นกายสักแต่ว่ากายเนี่ย มันสติต่อเนื่อง สมาธิตั้งมั่น ก็มาพิจารณาในรูปนามเนี่ยอย่างพิจารณาในรูปก็มองเห็นว่ามันเป็นความว่าง เป็นธาตุเป็นความว่าง พอถ้าเป็นความว่างใจก็ แยกธาตุแยกขันธ์ได้เห็นชัดว่าไม่ใช่ตัวเรา มันก็จะจะได้เห็นธรรมะ ก็เห็นธรรมละแต่ยังไม่เต็ม ยังไม่เต็ม ก็กลับมาใหม่เรียกว่าโคตรภูนะ โคตรภูญาณโคตรภูจิต ยังไม่เต็ม เราก็สงสัยเอ๊ะทำไมเห็นแล้วทำไมไม่ไปเลยล่ะ นะก็เหมือนเรามามาวัดเนี่ยน่าอยู่นะ แต่เรายังอยู่ไม่ได้ ต้องกลับมีมียังมีภาระอยู่ การพิจารณากายเห็นชัดๆอย่างนั้นก็ใช่แต่ยังไม่ได้รวม ศีลสมาธิปัญญายังไม่รวมตัดสินมา แต่ก็เริ่มรู้แล้วอันนี้มันไม่ใช่เราละ ถ้าถึงตรงนี้ความสงสัยที่มีมานาน ที่เราปฏิบัติธรรมเนี่ย สงสัยหลายสิ่งหลายอย่าง ฟังเทพครูบาอาจารย์ท่านก็ตะล่อมเข้ามาในทาง ให้จิตไม่ยินดีไม่ยินร้าย เราก็ชัดขึ้นมาเรื่อยๆแหละ ถ้าว่าจิตสงบนิ่งแล้วก็เห็นกายมัน เป็นอนัตตา ชัดอะตรงนี้ พอเห็นตรงนี้ก็ไม่สงสัยไม่ต้องถามเลย ไม่ต้องถามครูบาอาจารย์ละเพราะว่า เห็นด้วยตัวเอง เมื่อเห็นด้วยตัวเองอย่างนี้ ความสงสัยก็หายไป คราวนี้ก็ต้องเดินสติ พอมีสติดีปัญญาดีศีลก็ดีขึ้นมา อย่างนี้จะเห็นทุกวันทุกวันในสุดรวมกันก็มา ศีลวิปัญญาก็เห็นแจ้งเห็นธรรม เห็นกายสักแต่ว่ากาย แต่ในเบื้องต้นน่ะ เราต้องพยายามก่อนเพียรอดทน เสียสละ ทุกอย่าง เพื่อให้ สติของเรามันดีสมาธิตั้งมั่นปัญญาเกิด เพราะฉะนั้นศีลก็จึงสำคัญมาก ระวังกายวาจานี่สำคัญ ต้องทำให้รักษาให้ดี ยังไม่ประมาท เพราะสติอาจจะยังไม่สมบูรณ์สมาธิยังไม่ตั้งมั่นแต่เรามีศีลก่อน ไม่ตกต่ำ อานิสงส์ของศีลเนี่ยก็จะเกิดสติสมาธิที่ดี ปัญญาจะพิจารณาเห็นชัดๆตรงนี้แหละมรรคสมังคีละ ก็เป็นโลกุตระโลกุตระธรรม บอกเป็นอย่างนี้เอง เห็นธรรมอย่างนี้เองเห็นพระพุทธเจ้า การเห็นธรรมก็เห็นพระพุทธเจ้าอย่างนี้เอง นั่นเพราะฉะนั้นก็ให้ ตั้งใจ นะ ฝึกหัดจิตของเรา อยู่เสมอทุกวันนะ เพราะว่าเราก็รู้อยู่แล้วว่าจำต้องทิ้งสิ่งทั้งปวงไป ในชีวิตเราเอาอะไรไปไม่ได้หรอกเราก็สะสมบุญไว้ สะสมกุศลไว้ อย่างการภาวนานี่เป็นยอดของบุญนะต้องใช้เวลาอดต้องอดทนกันเลยนะ บางทีก็เอ๊ะเมื่อก่อนเราสงบดีตอนนี้ทำไมมันวุ่นวาย มันก็เป็นธรรมชาติ ทำอีก ฝึกอีก ต่อไปมันก็จะดีขึ้นนะ แล้วจิตนี่แหละมาพิจารณากาย พระมหาเถระครูบาอาจารย์หลวงปู่หลวงพ่อ ปู่ชา ท่านบอกว่าพิจารณากายนะ กายนี่แหละเป็นสิ่งที่เรายึดตัวเราของเรายึดเป็นสวยว่างาม ยึดเป็นตัวเป็นตน เมื่อก่อนเราเอพิจารณากายสักแต่ว่ากาย ไม่ใช่สัตว์บุคคลตัวตนเราเขามันเป็นอะไรเนาะ โอ้มันเป็นธาตุตามธรรมชาติเหมือนกัน แต่ว่าจิตยังเห็นว่าเป็นสัตว์ เป็นบุคคลเป็นตัวเราเป็นตัวเขาว่าก็นี่มีตัวตน มันเราจะต้องมาเปลี่ยนความเห็นก่อน จากความเห็นที่เป็นตัวตนว่าไม่ใช่ตัวตนเลยละเห็นธรรม ในเบื้องต้นนะจากนั้นไปแล้วก็ไม่ยากละ ไม่มีชาติที่แปดละ จะค่อยพัฒนาขึ้นไป วัฏสงสารจะสั้นลงเอาเบื้องต้นนี่จะต้องให้ถึงจุดนี้ก่อน ด่านแรกเนี่ยมัน เป็นด่านที่มันหนาแน่นถ้าเราผ่านด่านนี้ได้ด่านอื่นก็ไม่ยากละ ไม่เกินแปดชาติ มันต้องทุ่มเทเพื่อจะทำลายด่านแรกให้ได้ ตัวสักกายทิฏฐิเนี่ย ไม่เกินวิสัยของพวกเรานะให้ตั้งใจทำกันนะครับ